อาจารย์หมอพูดเรื่องคนคู่ก็เกิดลังเลใจที่จะแต่งงานครับ ช่วงนี้ทุกๆครับ มองเขาแล้วไม่รู้สึกเหมือนเดิม เหมือนเราห่างออกจากเขามาทุกที รักเขามากครับ แต่เหมือนอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ ทำไมความรักที่เคยมีมันค่อยๆจางไป หายไปบังเอิญ YouTube อาจารย์เด้งมาครับ เลยได้ฟัง รบกวนอาจารย์ชี้แนะด้วยครับ กำลังสับสนกับชีวิต
อ้าวดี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 แล้วเริ่มสับสนดีแล้วนะถ้าไม่สับสนนะมุ่งจะไปแต่งงานอย่างเดียวเนี่ยมันจะยุ่งเอานะ ก็เริ่มสับสนยึกยักนี่ดีแล้วเฮ้ยต้องใช้ปัญญาไงจะเริ่มมีปัญญาเอ๊ะอะไรดีไม่ดีกว่าอะไรใช่ไหมก็ใช้ได้นะเริ่มสับสนแล้วดีใช้ได้ นะ เริ่มที่จะมาตรวจสอบไม่ใช่จะไปตามทางโลกเขาคิดอย่างเดียวมาคิดทางธรรมดูด้วย แล้วก็ตรวจสอบว่าแบบไหนดีไม่ดี นะ จริงๆแล้วเนี่ยเราตรวจใจเราให้ดีสิเราเปลี่ยนจากความรักที่เป็นทางโลกนะมาเป็นความรักทางธรรมสิ ในตอนนี้อาจารย์ว่าเรากำลังจะเปลี่ยนได้ถูกต้องแล้ว กำลังเปลี่ยนจากความรักทางโลกรักแบบเสพกิเลสรักแบบจะเอาแต่ใจตัวเองเสพความต้องการของตัวเอง นะ บางทีเราก็ไม่ได้รักเขาจริงหรอกไอ้ทางโลกอะเปลี่ยนมาเป็นทางธรรมทางโลกมันไม่ได้รักเขาจริงหรอกมันรักเขามันบอกว่ารักเขาแท้ที่จริงต้องการความตอบสนองความต้องการของเราแง่นั้นเชิงนี้ต่างหาก นะ เรารักเราหรือว่าเรารักเขา นะเรารักความต้องการของเราหรือเรารักเขาจริงๆอ่ะ ในทางโลกอ่ะมันไม่ใช่หรอกเราไม่ได้รักเขาเรารักความต้องการของเราซึ่งมันน่าเกลียดที่สุดเลย มันน่าเกลียดที่สุดเลยเห็นแก่ตัวที่สุดเลยน่าเกลียด รักแบบโลกโลก เรามารักใหม่สิรักแบบทางธรรมสิปรารถนาดีต่อเขา โดยไม่ได้อยากได้อะไรตอบแทน นะ ไม่ได้อยากเสพอะไรไม่ได้อยากได้อะไรตอบแทนนี่เป็นความรักที่ประเสริฐ นะปรารถนาดีต่อเขาอย่างแท้จริงเลยไม่ได้อยากได้อะไรตอบแทนเลย การปรารถนาดีต่อเขาแล้วก็ปรารถนาดีต่อทุกชีวิตเหมือนกันหมด นะปรารถนาดีต่อทุกชีวิตเหมือนกันเท่ากันเป็นความรักที่กว้าง ไม่ได้ปรารถนาเพื่อจะได้มาเสพอะไร นะการปรารถนาดีอย่างแท้จริงเนี่ยเป็นการรักทางธรรม เป็นความรักมิติที่สูงกว่า ประเสริฐกว่าแล้วก็สุขกว่า ปรารถนาดีโดยไม่อยากได้อะไรตอบแทนเลยเนี่ยมันสบายใจเราสบายใจเขา นะเขาเรียกว่าเมตตาอุเบกขา นะปรารถนาดีจริงๆปรารถนาให้เขาพ้นทุกข์ปรารถนาให้เขาได้รับความผาสุก นะ นี่เมตตากรุณาลงมือกระทำ มุทิตายินดีที่เขาได้ดี นะหรือยินดีที่เราได้ทำให้ดีที่สุดแล้วอุเบกขาก็ปล่อยวาง ผลที่เกิดขึ้น นะให้เป็นไปตามวิบากดีร้ายของแต่ละชีวิต แล้วก็ปล่อยวาง นะการอยากได้อยากเป็นอยากมีในสิ่งนั้นสิ่งนี้ อย่างนี้เป็นต้นนะมันก็สบายใจ นี่รักอย่างจริงใจเป็นอย่างนี้รักทุกคนเหมือนกันหมด พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าท่านรักพระราหุลก็เท่ากันกับพระเทวทัตรักพระเทวทัตก็เท่ากันกับพระราหุลก็รักทุกคนเท่ากันหมด นะ เป็นแต่ศิลปะในการช่วยเหลือแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน มันต้องตาม บุญกุศลของแต่ละชีวิตตามเหตุปัจจัยตามจริตนิสัย ตามฐานจิตตาม กุศลอกุศลของแต่ละชีวิต ข่าวนั้นว่าจะเกิดประโยชน์ต่อกันได้มากแค่ไหน นะปรารถนาดีต่อกันดีที่สุด นะ พระพุทธเจ้าตรัสว่าบัณฑิตพึงประพฤติตนเป็นโสด นะมีคนฉลาดคนจะพ้นทุกข์ ส่วนคนโง่ฝักใฝ่ในคู่ครองในเมถุนย่อมเศร้าหมอง นะ มันเศร้าหมองอ่ะ ไปเป็นมีคู่เนี่ยแบบยึดมั่นถือมั่นเนี่ยมันเศร้าหมองนะ ชีวิตมัน ก็ต้องการที่จะให้ได้ดังใจตัวเอง นะมันรักความต้องการของตัวเองจะเอาคนนั้นคนนี้มาตอบสนองตัวเอง หรือแม้แต่เราตอบสนองคนอื่นวันที่เราตอบสนองไม่ได้ เขาติดยึดแล้ววันที่ตอบสนองไม่ได้เขาก็ทุกข์ เขาก็จะต้องทุกข์ แล้วก็ชิงชังโกรธเกลียดกันในที่สุด การรักแบบทางโลกแต่เป็นการตอบสนองกิเลสให้ได้ดังใจหมายก็พอกความได้ดังใจหมายว่าได้ตามที่อยากสุขใจชอบใจไม่ได้ตามที่อยากทุกข์ใจไม่ชอบใจแรกๆก็ตอบสนองกันได้มากเข้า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 วันหนึ่งสิทีนี้ วันหนึ่งตอบสนองไม่ได้สิชังกันเลยทีนี้ มันจะชังกันเลยเกลียดกันเลย ก็กลายเป็นการสร้างคนที่โกรธเกลียดเราได้มากที่สุดในโลก ความรักทางโลกซึ่งสุดท้ายแล้วก็กลายเป็นสร้างความโกรธเกลียดกันชิงชังกันทำร้ายกันในที่สุด เมื่อไม่สามารถตอบสนองได้ เป็นการสร้างคนที่ชิงชังกันได้มากที่สุดในโลก สร้างคนที่ ก่อความอำมหิตโหดร้ายให้กันได้มากที่สุดในโลก ถึงที่สุดแล้วความรักก็เป็นเช่นนั้นความรักทางโลก จบด้วยการชิงชังรังเกียจอาฆาตพยาบาทเพราะไม่สามารถตอบสนองความต้องการกันได้กิเลสมันก็ไม่ชอบ มันก็ทำร้ายกัน แล้วมันก็ปรุงแต่งไปเรื่อยที่อยากจะได้คนนู้นคนนี้มาตอบสนองความต้องการของตัวเองแบบนู้นแบบนี้แตกตัวไปเรื่อยก็เกิดการ หักหลังกันแตกร้าวกันไปเรื่อย นี่คือความรักทางโลกผลก็แค่นั้นแหละ ผลก็เท่านั้นแหละ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่ามีรักร้อยทุกร้อย มีรักสิบทุกสิบมีรักหนึ่งทุกหนึ่งไม่รักเลยไม่ทุกเลย ไม่ต้องไปรักแบบทางโลกเลยตัดทิ้งเลยความรักทางโลก ให้มาเป็นความรักทางธรรมเป็นความรักที่บริสุทธิ์ เป็นความเมตตาอุเบกขาที่มีให้แก่กันจริงๆเลยมีจริงเป็นจริงเป็นได้จริงมีความรักที่ประเสริฐที่สุดพาทุกคนพ้นทุกข์ เราพาแต่ละคนนี่ ลดความยึดมั่นถือมั่นไป ล้างความยึดมั่นถือมั่นในเรื่องชั่ว เริ่มต้นจากเรื่องชั่วไป พาตัวเองและผู้อื่นนั้นพาล้างความยึดมั่นถือมั่นในเรื่องชั่วไม่ต้องอยากเสพชั่วไม่ต้องทุกข์ที่ไม่ได้เสพชั่ว ลดละเลิกไปเป็นลำดับลำดับได้อิสระโอ้พาสุขผ่องใสไร้กังวลนี่เป็นความรักที่แท้จริงไม่มีทุกข์เจือปนเลย จากนั้นก็แม้แต่ในเรื่องดี ก็ไม่ติดยึดในเรื่องดี นะปรารถนาให้เกิดสิ่งที่ดีเรื่องดีคือปรารถนาให้เกิดสิ่งที่ดีแต่ก็พาล้างความยึดมั่นถือมั่นในเรื่องดี คือ ปรารถนาให้เกิดดีแต่ไม่ติดดี ก็ปรารถนาให้เกิดสิ่งที่ดีพยายามทำให้เกิดสิ่งที่ดีแต่เราก็ไม่ติดสิ่งที่ดีคือว่าเกิดเท่าไหร่เราก็เป็นความสุขมีความสุขได้ นะเกิดดีได้เท่าไหร่ก็มีความสุขได้ แม้ดีไม่เกิดดังใจหมายก็มีความสุขได้ นะเกิดดังใจหมายก็มีความสุขได้ได้อาศัยก่อนที่ทุกอย่างจะดับไป ไม่เกิดดีดังใจหมายก็มีความสุขได้ เพราะเข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้งว่าเป็นวิบากร้าย ของเราและคนที่เกี่ยวข้องให้ได้ชดใช้ รับแล้วก็หมดไปก็โชคดีขึ้น อยากหมดเร็วก็ทำดีเรื่อยไปใจเย็นข้ามชาติอย่างเงี้ยเราก็ไม่ทุกข์อะไร ดีก็จะดันร้ายออกไปเรื่อยๆร้ายที่รับก็หมดไป เราก็เต็มใจรับเต็มใจให้หมดไปกล้าทำกล้ารับ กล้ารับมันก็ไม่มีอะไรทุกข์ นะอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะเราปรารถนาให้เกิดดีแต่ดีไม่เกิดร้ายมันเกิดแทนมันเกิดแล้วมันเอาออกก็ไม่ได้ก็กล้าทำกล้ารับเลย มันก็ไม่ทุกข์ อย่างนี้เป็นต้นนะ เราก็กล้าทำกล้ารับกล้าให้มันหมดไป มันเกิดแล้วก็กล้ารับ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจากเราทำมาทั้งนั้นกล้ารับกล้าให้มันหมดไปแล้วก็ทำดีเรื่อยไปใจเย็นข้ามชาติผลักดันออกไปมันก็จะหมดไป ในที่สุด นะมันก็จะหมดไปได้เร็วแล้วก็หมดไปในที่สุด ไม่ชาตินี้ก็ชาติอื่นๆสืบไป นะพอหมดไปก็เราก็ไม่ได้ติดไม่ยึดอะไร นี่คือความไม่ติดไม่ยึดทำอย่างนี้แหละไป นะตราบปรินิพพานนู่น เราก็จะมีความรักที่แท้จริงให้กับคนทั้งโลกทุกคน นี่เป็นความรักที่ไม่มีทุกข์เจือเลยไม่มีวิบากร้ายใดๆเลย ไม่เช่นนั้นเราจะไปมีความรักที่มีวิบากร้าย โอ้ยสร้างวิบากร้ายชั่วกัปชั่วกัลป์มันทุกข์มันทรมาน ต่อกันอันนั้นเป็นความรักที่มีวิบากร้ายต่อตนเองและผู้อื่นชั่วกัปชั่วกัลป์เลยทรมานที่สุดเลย ที่พระพุทธเจ้ารู้แล้วว่ามันไม่ใช่ความพ้นทุกข์ท่านจึงออกมาแล้ว ขณะท่านพลาดไปมีคู่แล้วท่านก็เลยต้องออกมาเลยบอกโอ้โหมันไม่ใช่คำตอบ มันทุกข์ นะ แล้วชีวิตแต่ละคนนั้นมีวิบากร้ายไล่ล่าตลอดเวลา ทุกคนเคยทำชั่วมาหาที่ต้นที่สุดไม่ได้ เคยยึดมั่นถือมั่นเคย ได้ตามที่อยากสุขใจไม่ได้ตามที่อยากทุกข์ใจกลัวจะไม่ได้ตามที่อยากแล้วต้องไม่รู้กี่เรื่องแล้วก็ทำชั่วได้ทุกเรื่องเพื่อให้ได้ตามที่อยากเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามโอ้ยวิบากร้ายโหมกระหน่ำชั่วกัปชั่วกัลป์เลย เพราะชีวิตเราควรจะรีบเป็นอิสระในการทำความดี ในการลดกิเลสในการทำความดี นะแล้วก็รีบช่วยเหลือผู้อื่นให้ได้มาก เพราะอะไรเพราะมันจะได้พ้นทุกข์นั้นได้เร็วไม่ต้องไปวนอยู่ในทุกข์นั้นอีก แล้วก็เป็นวิบากดีที่ดันวิบากร้ายออก ได้มากที่สุด นี่แหละปลอดภัยที่สุดผาสุกที่สุดเป็นความรักที่มีต่อตนเองและผู้อื่นได้ดีเยี่ยมที่สุด เพราะนี่เป็น ตัวจริงของความพ้นทุกข์ ความรักที่แท้จริงต้องพาตัวเองพ้นทุกข์พาคนอื่นพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริง ไม่ใช่เพิ่มทุกข์ให้ตัวเองเพิ่มทุกข์ให้ผู้อื่น แต่ไปรักแบบยึดมั่นถือมั่นรักแบบโลกยึดมั่นถือมั่นอย่างนี้มันโอ้โหมันแคบๆนะดูแลคนไม่กี่คนคนเดียวแต่ก็เพิ่มกิเลสเข้าไปอีกต่างหาก ทำให้เราขาดโอกาสที่จะพาตัวเองพ้นทุกข์พาคนอื่นพ้นทุกข์อย่างแท้จริง ขาดโอกาสที่จะมีความรักอย่างแท้จริง นะความรักของพุทธะเป็นความรักอย่างแท้จริง ความรักอย่าง กิเลสอย่างนั้นแบบทางโลกแบบยึดมั่นถือมั่นอย่างนั้นแบบเสพกิเลสแบบนั้นเป็นความรักปลอม เป็นความรักที่เพิ่มความทุกข์แสนสาหัสให้กับตัวเองและผู้อื่นชั่วกัปชั่วกัลป์ อันนี้มันไม่ใช่ความรักหรอกมันเป็นความเห็นแก่ตัว มันเป็นความหลง เป็นความเห็นแก่ตัวที่แท้จริงเลย นะแล้วพาตัวเองและผู้อื่นเป็นทุกข์อย่างแท้จริงเลย นะพากันไปทุกข์อ่ะมันไม่ใช่ความรักหรอก นะเป็นความร้าย มันเป็นความหลงเป็นความร้ายไม่ใช่ความรักที่แท้จริง มันเป็นความร้ายที่แท้จริง ร้ายกาจต่อตนเองต่อผู้อื่นอย่างแท้จริงเลย แต่ถ้าเราต้องการที่จะให้ตัวเอง พ้นทุกข์ต้องการความรักที่แท้จริงก็ต้องศึกษาพุทธะ ลดกิเลสอย่างแท้จริงช่วยเหลือกันอย่างแท้จริงพากันพ้นทุกข์อย่างแท้จริง อันนี้คือความรักที่แท้จริงไม่มีทุกข์เจือปนเลยมีแต่พ้นทุกข์ ไปเป็นลำดับลำดับ พ้นทุกข์พ้นชั่วดีแท้ๆสุขแท้ๆไปเป็นลำดับความรักอันนี้เป็นความรักที่เราควรจะมอบให้กับตัวเองและมนุษยชาติเป็นความรักที่ประเสริฐที่สุดในโลก ความรักแบบไม่ประเสริฐแบบโลกีเราเคยทำมาหมดแล้ว แต่ความรักแบบประเสริฐเนี่ย เรายังไม่เคยทำไม่ใช่เรื่อง นะความรักที่เป็นทุกข์ทำมาแล้วความรักที่พ้นทุกข์สิเราควรจะทำ ควรจะทำให้เกิดกับตัวเองและผู้อื่น นะก็เห็นเวลาที่เรารักอยู่นั่นมันก็สับสนอยู่นั่นมันก็ทุกข์อย่างนั้นนะ มันยังมีเหตุแห่งทุกข์เยอะแยะนั่นนะที่เรารักอยู่งั้นนะแต่ทำมาแบบพุทธะนี่มันไม่มีเหตุแห่งทุกข์เลยมันพ้นทุกข์อย่างเดียว มาเอาความรักที่ดีที่สุดดีกว่า นะความรักแบบพุทธะ เป็นเมตตาอุเบกขาที่แท้จริง ก้าวไปจนถึงพหุชนะหิตายะเป็นความสุขต่อพ้องชน เป็นประโยชน์ต่อพ้องชนพหุชนะสุขายะเป็นความผาสุกต่อพ้องชน โลกานุกัมปายะอนุเคราะห์โลกเกื้อกูลโลกนี่แหละคือความรักที่แท้จริง ที่พระพุทธเจ้ามอบให้มนุษยชาติแล้วก็ พามนุษยชาติปฏิบัติแบบนี้ นี่เป็นความรักแบบพุทธะที่ประเสริฐที่สุด นะเอาลองพิจารณาดูทั้งสองด้านว่าอะไรมันดีกว่าอะไรแล้วก็ใช้ปัญญาเลือกเอา นะ <coughs> เชิญท่านต่อไป
เมื่อสักครู่